สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะฮะดูนะฮะวันนี้มานำเสนอจานรีโมทตูดสวยกับลูกใสนิ่มนะฮะที่หากันมานานรอกันมานานนะครับ เสียงจานก็ทำเสร็จแล้วก็เสียงเพราะมากเลยนะครับอันนี้เป็นรูปประกอบฉากนะครับเขาเรียกรูปจัดฉากนะฮะคือตูดนะครับตูดของมันก็ธรรมชาติเนียนๆเหมือนวัดดวงเลยฮะเหมือนทั่วๆไปนะลูกจานวัดดวงนะฮะเหมือนกันเลยนะฮะนี่ทำเสร็จแล้วนะฮะอันนี้วัดดวงนะครับ นี่จานของนะครับ อ่าดูนะฮะเรามาลองเล่นเลยนะฮะอันนี้ลูกวัดดวงนะครับเนี่ยนะฮะนี่รีโมทนะฮะอันนี้อุปกรณ์การชาร์จนะครับ อันนี้คือลูกของนะฮะลูกนิ่มนะฮะลูกนิ่มเนี่ยเด้งดึงๆเลยนะฮะเนี่ยเด้งดึงๆเลยนะฮะ ดูนะครับ อ่านี่นะฮะคอยดูนะฮะแรงนะครับ อ่าหกนะฮะอ่าตีลังกามาเอี่ยวเลยนี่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 ดูดูดูพลิกรอบจานเลยนะครับ เห็นไหมฮะโคตรแรงนะฮะแรงโคตรโคตรเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลูกนิ่มนะฮะ ลูกใสนิ่มนะฮะ อันนี้เป็นรูปประกอบฉากนะครับ เห็นไหมครับ นะฮะตีลังกาได้เลยนะครับเนี่ยฮะสกอร์ได้เลยนะฮะ นะครับ พลิกได้ทั่วเลยนะครับ ใสนิ่มนะฮะที่รอรอคอยกันมานานนะฮะวันนี้นำเสนอได้ได้แล้วนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะฮะ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับเสียภาษีนะฮะอ่าครับผม อ่าวันนี้ช้างวัดดวงไม่สู้ก็จบนำเสนอแค่นี้นะฮะโทรมานะฮะ สอบถามได้นะครับรูชาร์จกระตีเดียวนะฮะมดพยายามเอาหัวยัดเข้าไปยัดไม่เข้านะฮะอ่านะครับ สวัสดีนะครับเสียงเพราะนะครับเอาดูอีกทีนะฮะเสียงเพราะมากเลยฮะเห็นไหมฮะ เสียงโคตรเพราะเลยนะครับอ่าช้างวัดดวงไม่สู้นะฮะ เห็นไหมร้านผมนะฮะถ่ายทำนะฮะดูนะครับรอบๆ